เข้าเสาแต่เอาเป็นเคเฮอร์ช่วงนี้น้องกำลังมั่นใจเฝ้าต่อไปนะครับแผงหลังแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาเป็นคอนเนอร์แบดลีย์คู่เซนเตอร์แบ็กน่าสนใจครับวันนี้พักเฟอร์จิลฟันได้เป็นตัวสำรองใช้เจเรลควันซ่ายืนคู่เซนเตอร์กับ G.I. โจโกเมส ยินดีกับโจโกเมสด้วยโกเมส comeback ติดทีมชาติในรอบ 4 ปีนะครับโกเมสติดทีมชาติอังกฤษนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ด้วยผลงานของโกเมสด้วยในฤดูกาลนี้มันกลายเป็นว่าโกเมสมา peak อีกครั้งหนึ่งนะครับแดนกลางวัตารุเอนโด โดมินิกโซโบสไลก็อีกหนึ่งคนคือดาวรุ่งเป็นบ๊อบบี้คลาร์กนะครับส่วนตัวรุกครับโมฮัมเหม็ดซาร่า comeback ออกสตาร์ทตัวจริงในรอบ 2 เดือนนะครับ โคดี้กักโปแล้วก็ดาวินนุนเยสครับนี่คือ11ตัวจริงของฝั่งทางลิเวอร์พูลนะฮะจับจังหวะแรก
Touch from Krejci
นี่คริชี่คิด
prevented it from reaching Salah, but he's going to keep this going.
ออกมาซา ร่าตามเล่นต่อแล้วครับ ซาร่าแทงต่อ
Szoboszlai.
โซโบสไล ขอคืนกลับมาครับคอนเนอร์แบดลีย์ บอลทางขวาไหลเข้าในบ๊อบบี้คลาร์ก
Clark.
เคาะต่อทางขวาทันทีโซโบสไลเล็งจ่ายเรียดมาดา วินนูนเยสยิงตามน้ำ 1-0 เลยครับโอ้โหลิเวอร์พูลนำไปแล้วครับมา
Szoboszlai to Darwin Nunez, and he scored.
โอ้โอกาสแรกของดาวินนูนเยสคมกริบเลยครับยิงเสาแรกครับโอ้
Liverpool wouldn't go away.
1-0 ครับจากดาวินนูนเยสครับ
And Darwin Nunez,
7 นาทีเท่านั้น
well, his finishing was
ลิเวอร์พูลนำ เร็วเลยครับเกมนี้
questioned earlier on in the season.
โอกาสจบครั้ง แรกในเกมเลยครับ
Right now, almost everything he hits finds the net.
โอ้ แล้วเป็นประตู ทำให้สกอร์2นัดรวมหนีห่างไปเป็น 6-1 ครับ
6 in 6 is the run that he's on. 17 goals for the season.
นิ่มนวลมากช็อตนี้
And 5 of those have now come in the Europa League.
จากโซบสไลคืนแบดลี่ครับ แต่ข้างในให้คลาร์กแล้วเคาะไปทางขวาไม่ล้ำแล้วครับ
Clark to Szoboszlai.
โซโบสไลก้มหน้ามอง
Look at the room that Darwin Nunez has got.
แล้ว หักข้อจ่ายเรียดแล้วก็จังหวะยิงของดาวินนูนเยสยิงตามน้ำโอ้ สุดมุมเลยนะครับ
It wasn't exactly a rasper.
เสาแรก โอ้ยิงดีอ่ะ ยิงดีจริงอ่ะ
He didn't absolutely bang it into the net. He didn't have to.
คือปั่นอ้อมแล้วเสาแรก
Just steered it.
บอลตกลงพื้นแล้ว
Salah formed a guard.
วีดานเยนเส้น เองก็
That meant that Vindahl couldn't see clearly.
เหมือนจะโดน บั งทิศทางการยิงด้วย
Liverpool 1, Sparta Prague 0.
ตัดมาเอ้า 2-0 เอ้าโอ้โห
Liverpool 2, Sparta Prague 0.
โอ้โหเดี๋ยวดูอีกทีนึงคือตัดมา บอลเข้าประตูไปแล้ว
Straight from the restart, it's another.
ครับ เดี๋ยวเป็นใครน่าจะเป็นบ๊อบบี้คลาร์กหรือเปล่า ก็กลับมาที่บ๊อบบี้คลาร์กโอ้ย
And it's a big moment.
2-0
It is a
โอ้กี่วิวะเนี่ย
first
ขึ้น มาเป็น 2-0 แล้วครับ
senior goal for young Bobby Clark.
กล้องจากที่ บ๊อบบี้คลาร์กไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือภาพถ่ายทอดสดตัดมาบอลมันเข้าไปแล้ว โอ้โห
He can afford himself a bigger smile than that.
เร็ว กว่าที่คิด โอ้บ๊อบบี้คลาร์กครับ
Sparta all over the place.
เดี๋ยวดูอีกที นึง
They have committed a cardinal sin.
เซตเกมของฝั่งสปาร์ต้าปรากแหละ
Keep it tight after going a goal down.
เซเลนี่ ให้มาทางซ้ายเครชชี่ จ่ายไปติดโมซาร่าแล้วเป็นบ๊
But they messed about. The ball was given away by Krejci,
อบบี้คลาร์กแปรเข้าไปเลยครับกลางประตู
and Clark finished coolly.
เป็นแอสซิสต์ของโมซาร่าแล้วครับ อาศัย จังหวะ pressing
He never looked like he wanted it.
ดันสูง เลย
Salah closed him down,
แล้วได้ ผลเลยนะครับ
and Clark rushed in to put it past Vindahl.
โอ้ ต้องชมการ กดดันของโมซาร่า เลย
We could be talking records here.
นะครับตอนนี้ 2 นัดรวม
2-0 Liverpool, 7-1 on aggregate.
2-0 สกอร์ยังไม่ขึ้นให้เลยนะครับทีนี้ลิเวอร์พูลมาต่อจะมาจ่ายไปติดเคชี่ครับ ทีนี้กลับมาว่ากันต่อของฝั่งสปาร์ตาปรากครับ ผมว่า 3 น่าจะมีอ่ะ ตอนแรกเราทายแค่ 2 อ่ะ เข้ารอบนะครับ 7 ลูก นะครับ
One thing Brian Priske will want to avoid is another tanking tonight.
ขึ้นมาดาวิน นูนเยสนาทีที่ 7 แล้ว ก็บ๊อบบี้คลาร์กนาทีที่ 8 นะครับ
7 last Thursday against Liverpool, then 4 in Pilsen.
อ้าว จ่ายพลาดอีกซาร่ายิง
And there could be another one for Liverpool here. It's Salah!
โอ้ย 3-0 โอ้โห จ่ายพลาดอีกแล้วจบเลยครับ
3 now inside 10 minutes.
ซาร่านาทีที่ 10 ครับ โอ้น่ารับของสปาร์ตาปรากพลาดอีกแล้วครับ โอ้ย ไปแล้วครับ
Zelany's error now.
3-0 ยังไม่ผ่านเนี่ย10ยังไม่ผ่าน 15 นาทีเลยครับ ไปแล้ว 3-0 ครับ จากโมซาร่าออกสตาร์ทตัวจริงในรอบ 2 เดือนนะครับ แล้วก็วัน นี้ทำประตู
You don't give him a chance like that.
ได้ครับ โอ้เดี๋ยวจากวีดันเยนเซ่น
And the chances,
ไหล
well, they've just been gifted to Liverpool time and again.
โอ้แล้วคราวนี้ เป็นบ๊อบบี้คลาร์ก ครับที่
Clark won it.
ไปตัดบอล
Salah finished it. Of course he did.
จากทางเซเรนี่ นี่เบียดเซเรนี่แล้วก็ ซาร่ารับช่วง
You know, there will be a few tonight who may have thought,
ต่อแล้วซาร่ายิง เข้าไปนิ่มๆ เลยครับ 3-0 โอ้
there's no point going, it's not a contest.
รวม 2 นัดลิเวอร์พูลหนีไป
No, it's not.
เป็น
There's every point watching it.
8-1 ครับ โอ้โหดุดันจริงๆ นี่ครับ
Liverpool.
นัดแรกนั้นลิเวอร์พูลชนะมาถึง 5-1 นะฮะ เต็มที่ทุก นัดที่เหลือแหละ
Given away to Endo. Salah's on the move. There's a slip from Krejci.
มาอีกแล้วซาร่าโดนสไลด์บอลมาเข้าทางนุนเยสเคาะให้ซาร่าจ่ายเรียด
Nunez.
มากักโปแปด
Salah in.
4-0 ครับโอ้14 นาทีลิเวอร์พูลนี่เป็น 4-0 ครับกักโปก็ยิงจนได้ครับวันนี้
All over the place.
โอ้ไหลแล้วครับ
Liverpool absolutely all over them.
ไหลแล้วครับลิเวอร์พูลสกอร์รวม2 นัด
13 minutes, they've scored 4.
9-1 ครับ แล้วก็มาจากจังหวะการ
If it continues like this, they will score many, many more.
pressing อีก ครั้งหนึ่ง
And Krejci is calling his team in for a chat. He's been as guilty as anybody, though.
ตอนนี้เหมือนสมาธิกระเจิงแล้วครับของสปาร์ตาปราก
He looks completely shot.
โอ้จ่า ยวิติกจ่ายเสียเองแล้วเอนโด
Awful pass out from Vitik.
ไหลมาครับซา
Then Krejci gambled and lost against Salah.
ร่า คือโดนสไลด์แล้วมันกลายเป็นว่าสไลด์ไปเข้าทาง ดาวินนะครับแล้วเคาะให้ซาร่าไหล
Radic didn't do enough.
มาในกรอบเขต
And Gakpo just wandered in front of Vitik.
โทษนะครับแล้วแปเข้าไปครับทางกักโป เนี่ยไอจังหวะสไลด์อะครับ
Calamitous defending. Foolproof finishing.
โอ้ย
Liverpool 4,
เป็นไลเนสอะ
Sparta Prague 0.
สไลด์แล้วเข้าทางซาร่า โอ้ซาร่า2 แอสซิสต์เลยวันนี้นะครับ ยิงครบแล้วครับสามประสานแดนหน้าวันนี้ของทางลิเวอร์พูลทั้งดาวินกักโปซาร่าครบแล้วครับวันนี้ 4-0 ครับของทางลิเวอร์พูล
24-year-old captain.
ลิเวอร์พูลครองบอลถึง 60% เลยนะครับเกมนี้สปอตไลน์
Mansa. Szoboszlai.
เล่นกับดาวินเคาะคืน หลังแต่ว่าเคาะคืนไปติดราชีก่อน
Lachi nips it. It's another poor clearance.
ราชีไหลมาติดกักโป
Goes through to Gakpo.
วางข้ามให้ซาร่าไหลต่อดาวิดโอ้ย <laughs> ดาวินแปรโอ้ยเขินเลย <laughs> โอ้ยขอโทษซาร่าเลยครับ <laughs> เขาก็ยิ้มเลย <laughs> ดีว่าดาวินยิงเข้าไปแล้วในเกมนี้โอ้โหจะมาแปรหมูหกแล้วครับ คือจังหวะซาร่าตวัดเปิดไหลมาแล้ว โอ้ย <laughs> แม่แกแปรแล้วแปรโด่งไปเองครับดาวินโอ้ยดีวันนี้แกยิงไปแล้วนะครับดาวิน โอ้ ไม่อยากให้อวยก็เรื่องของผมอ่ะผมจะอวยครับ ผมจะอวยผมจะชมไม่ได้ด่านะถามคนดูดีกว่าระหว่างอวยกับด่าเลือกอะไรอ่ะดูตรงอ่ะโอกาสของสปาร์ตปาร์คตีใครแตกไล่มาได้อ่ะครับ1-4อ้าว จังหวะหลุดมาแล้ว เดียวตัวเดียวแล้วเป็นทางบิมาชิวิตแล้วครับตีไข่แตกไล่มาเป็น1-4อย่างน้อยก็ มีประตูปลอบใจแล้วครับ แล้วหลุดเดี่ยวเลยครับบิมาชิวิช จังหวะแปรนิ่มๆเคเลหมดสิทธิ์เลย อ่ะไล่มาเป็น1-4เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง บอลยาวมาของวีดานเยนเซ่น โกเมสมงเคลียร์แล้วไปเข้าทางเพเซียโดแล้วแทงทะลุช่องมาไม่ล้ำนะครับ คือจังหวะดวลตัวตัวเบียดได้นะครับบิมาชิวิตแล้วก็ สุดท้าย แปรเข้าเสาไกล ตีไข่แตกได้มาเป็น1-4นะครับ เอนโดก็ไม่รู้ฉลับเอนโดด้วยนิดนึงหรือเปล่า โค้ชแชมป์ลิเวอร์พูลชนะมีสิทธิ์ไปเจอทีมไหนครับ ก็มีสิทธิ์ที่เจอได้หมดอ้าวตัว4-5-1ตัวโซโบสไลน์นาที48แล้วครับ โอ้ มีอีกประตู หลุดมาดื้อๆของโซโบสไลน์แล้วก็ยิงเสาแรกไป 5-1 สกอร์รวม2นัด 10 ลูกแล้วครับ 10-2 ครับ โซโบ เกมแรก ก็ยิง วันนี้ก็ยิงอีก จากการไหลของบ๊อบบี้คลาร์กซาร่าคืนโซโบสไลน์ ลากมาแล้วบูยิงกับเสาแรกทันที โอ้เสาฉลับ บอลมันฉลับเคชี่ โอ้ซาร่า3 แอสซิสต์ไปแล้วเกมนี้3 แอสซิสต์ไปแล้วกับโมซาร่าแล้ว5คนของทางลิเวอร์พูลไม่ซ้ำหน้าเลย เริ่มต้นครึ่งหลังเท่านั้น อเมริกาสเปิดมาเสา2ชกทิ้งออกมาครับวีดานเยนเซ่นแถว2ให้เอเลียดยิงโอ้ย 6-1 โอ้โห โอ้ยิงลูกนี้เด็ดขาดมากครับฮาร์วีเอเลียด ไปแล้วครับ 6-1 โอ้ปาติโท <laughs> ยิงลูกนี้ สุด
Gakpo claiming it.
โอ้แล้วคนแอสซิสต์เหมือนจะเป็น ทางกักโป
He may have just got a little nick.
แล้วครับ
Oh, that's cheeky.
โอ้ยิงลูกนี้ เหนือความคาดหมาย ซิมิกาส เปิดนะครับลูกเตะมุมชกถึงของมาวิ
Vindahl out,
นาเยนเซน
but it wasn't followed up quickly enough.
คลาร์กคืนเอเอาเป็นคลาร์กแล้วครับเป็นคนแอส
Oh, look at Gakpo, arm in the air straight away.
ซิสต์ คลาร์กไหลให้เอเลียดแล้วยิงโดนกักโปเขาหรือเปล่า
Oh, and it is his. It is his. It may well have been going wide from Elliott.
แต่ว่าวางเท้ายิงของทางเอเลียด เนี่ยมันมีกักโป
Beautiful little flick, instinctive stuff from Gakpo.
อยู่ตรงนั้นด้วย เป็นว่ามันฉลับ กักโป
It's not Elliott's goal. Gakpo has his second of the night.
ให้เครดิต เป็นทาง
Liverpool have six.
กักโปหรือเป็นเอเลียดหรือจะเป็นเอเลียดเป็นแอสซิสต์แทนแต่ที่แน่คือ 6-1 นะครับ เหมือนเครดิตจะให้กัก โปอ่ะเพราะว่าบอลฉลับ
And they're hungry for more.
โดนกักโปเปลี่ยนทางเข้า เลียดรับบอลมาจากโซบอสไลน์แล้วไหลต่อให้กักโปลุ้นแฮตทริก
Elliott. And he's lifted it too high
โด่ง ครับกักโป
with the hat-trick in his sights.
ว่ามีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แหละของทางกักโปโอ้จังหวะยิง ไปเข้า ซ้ายแต่โอ้โหปริ้นเยอะเลย
And support from Salah too.
ครับ
Caught it off the wrong bit of his foot.
เล็กน้อยอ่ะเพราะตัวหลักมันก็ยังอยู่อ่ะเฟรนเวียสอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดูตรงนี้ก่อนเอเลียดให้
Gakpo, Elliott.
กักโปตามน้ำเจ้าแฮตทริกซะหน่อยแต่ว่าติดเซฟแล้วครับ
Elliott plays it in for Gakpo. And Vindahl makes the block.
ติดเซฟวีดาวเยนเซ่นลูกเตะมุมของ
Gakpo's had two shots at the hat-trick goal now.
ลิเวอร์พูลครับ อ่ะย้ำเวลาจับฉลากอีกนิดนึงแชมเปี้ยน ลีก 6 โมงเย็นยูโรปาลีกทุ่มหนึ่งแล้วก็คอน
Now they've lost it.
เฟอเรนซ์ลีก2
Played through to Elliott.
ทุ่มเอเลียดลากเข้ามา เอเลียดตนนึงนิดเอเลียดซัดลูกนี้มาปัดที่ออกไปครับวีดานเยนเซ่น
Elliott puts it past the challenge and shoots, and Vindahl saves. That's a really good save.
ลูก 7ยังไม่มาครับยังแค่ 6-1 อยู่
Elliott perfectly entitled to shoot.
สปอร์ตไลน์ เลือกมาทางซ้ายครับไปที่กักโป
This is it. This is the last action of the game.
เลี้ยงจี้แฮต ทริกไหมกักโปยิงลูกนี้ติดเซฟซาร่าตามซ้ำก็ติดบล็อก
Gakpo has to go for goal. Saved by Vindahl. Salah's effort blocked.
ไปติดเคชี่โอ้ โห
And that will do it for the night.
สุดท้ายจบเกมครับ
That will do it for Sparta's European season.
โอ้ไม่แฮตทริกไม่แฮตทริกครับกัก โป
Liverpool walk on
ลิเวอร์พูล
to the Europa League
วันนี้เปิดแอนฟิลด์นะครับ
quarterfinals.
เอาชนะสปาร์ตาปรากไป
They have roared through tonight.
6-1 ครับ
They got the job done in Prague a week ago.
คู่ นี้ยิงรวมกัน ถึง 7 ลูกเลยนะครับ
A 5-1 first leg lead.
โอ้
The question was,
ทำให้รวม 2 นัดลิเวอร์พูลชนะสปาร์ตาปรากไป
what sort of rhythm would they find this evening?
ด้วยสกอร์รวม
We found out in the first 14 minutes when they raced into a 4-0 lead.
11-2 ครับ โอ้โห นี่แป๊บเดียวมันจะ
One back before the break.
ครบโหลแล้วนะฮะ
Two more quick-fire Liverpool goals early in the second half.
โอเค พอเถอะ นะครับเรียกซาร่าน่าให้เพราะว่าซาร่าเนี่ย แอสซิสต์ 3 แอสซิสต์นะครับวันนี้ซาร่า3แอสซิสต์แล้วก็จังหวะ press มาจากซาร่าด้วยอย่าลืมครับ น่าให้ซาร่าครับ คลาร์กก็ดีอีกนะ คือ6ประตูวันนี้ แต่ซาร่าน่าให้อ่ะแต่ซาร่าก็น่าให้อ่ะเพราะว่า3แอสซิสต์3แอสซิสต์แล้ว1ประตูนะครับอันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมตอนนี้ดูเลเวอร์ สักครู่นะฮะ เปิดอยู่ตรงนี้ก่อนเซนิสิตเปิดยัดยิงลูกนี้เอาโอ้ยโห 2-2 ครับเลเวอร์คูเซ่นตีเสมอได้ครับโอ้แพทริกชิก แพทริกชิกครับโอ้โหเปิดมาปั๊บเลเวอร์ตีเสมอ 2-2 ครับแบบนี้ต้องต่อเวลาแล้วครับ โอ้โห โอ้มาจนได้ครับแพทริกชิก ชาร์จจ่อๆเข้าไปเลยครับเลเวอร์คูเซ่นตีเสมอเป็น 2-2 ครับ กูไม่ได้นอน <laughs> โอ้ คุณจำได้ใช่ไหมผมบอกว่าถ้าเลเวอร์ตีเสมอได้ผมจะดูต่อให้จนจบ มันยิงเลยอ่ะ2ประตู เมาครับนะจูริโอโรเมาเคทิ้ง
Andrich.
ดูแลมีโอกาสลุ้นตอนนี้ทดมา 6 นาทีแล้วนะครับเกินแล้วด้วย
Grimaldo for Wirtz.
เดี๋ยวขึ้นเวลาให้นะถ้าต่อเวลา เดี๋ยวผมขึ้นเวลาให้นะครับของทางคู่เลเวอร์นะ
And Florian Wirtz finds himself crowded out of it as well.
ครับ
Ball won back by Palacios though.
แต่คู่ลิเวอร์พูลผมไม่ลงนะ
Granit Xhaka.
เกนชาก้าขึ้นมา
Wirtz, Tapsoba.
แท็บโซบาเข้า มาทางขวาครับ
And still on we go with Patrik Schick.
แพทริกชิคคืนแท็บโซบา
Tapsoba.
พอมาทางซ้ายก่อน
Xhaka.
ชาก้าให้มา หยอดลูก นี้ได้โคงโอ้โห
Space may be here for Schick. Oh, he's won it!
3-2 โอ้โหเลเวอร์คูเซ่น
He's won it for Leverkusen!
โอ้โหไปไม่ได้ครับแพทริกชิค โอ้โมเสาสองครับโอ้โหเลเวอร์คูเซ่นพลิกนำ
They're through to the quarterfinals.
3-2 แล้วจะเป็นประตูที่ทำให้เลเวอร์คูเซ่นเข้ารอบนะครับ
Heartbreak for Karabakh.
โอ้ ไปไม่ได้ครับ สกอร์รวม
Two goals in stoppage time
5-4 ครับ โอ้ถ้าเป็นแบบนี้เล เวอร์คูเซ่นเข้ารอบครับ
from Patrick Schick
โอ้แพทริก ชิค
to add to another one of the same trade's last three.
เป็นฮีโร่เลยครับมงคนเดียว2ประตูติดต่อกันเลยครับ
And Leverkusen from the brink of elimination, staring at defeat for the first time this season, have won it
โอ้โห เหลือเชื่อ
in the eighth added minute.
90 + 8 ครับแพทริกชิค โอ้เย้กูไม่ต้องนอน6 โมงแล้ว
Well, they trailed 3 minutes into added time, and then Patrick Schick has taken over.
กูไม่ต้องนอน 6 โมงแล้ว นะฮะ จากแพทริกชิคนะครับ
90,
จบครับโอ้ย
but Leverkusen somehow are through.
กูได้นอน
Leverkusen remain on course for a trophy treble.
ใช่ นะฮะ
Leverkusen remain unbeaten this season.
โอ้ จากโดนนำ2ประตู ครับกลับมาชนะได้ 3-2 ครับสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ
But that barely begins to tell the story. Through in a
เจอกันครับ ขออนุญาตเข้ารอบ